มาค่ะ เราจะมาแก้ไขกระโดดเบื้องต้นนะคะ ถ้าเป็นจำนวนเยอะหรือเย็บผ้าโหลในงานแบบนั้นเยอะๆนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนอะไรนะคะ รายการอะไรนะเขาเรียก จักรกระโดดนะคะ กับผ้าพวกส่วนมากก็จะเป็นพวกเสื้อสปอร์ตนะคะ มาค่ะ somsa จะมาพาแก้ไขสมมุติว่าเราเย็บกระโดดนะคะ แล้วเรามาแก้ไขแบบนี้นะคะ กระดาษนะคะ กระดาษชนิดไหนก็ได้นะคะ ลองก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอย่างนี้นะคะ ตามเส้นเลยนะคะ ถ้ากระโดดนะคะ ถ้าไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเยอะเราต้องให้ช่างมาทำ แก้ไขนะคะ เปลี่ยนโรตารี่หรืออะไรก็ว่าไป อันนี้ไม่เยอะนะคะ นานๆผ้าชนิดนี้จะเข้าร้านสักที ผ้าลื่นๆมันๆนะคะ มันจะชอบเป็นนะคะ เขาเรียกว่า จักรกระโดดอะไรเงี้ยค่ะ somsa ใช้กระดาษรองนะคะ กระดาษอะไรก็ได้ไม่ต้องแข็งนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีแก้จักรกระโดดเบื้องต้นของsomsaก่อนเลือกช่างนะคะ ถ้าไม่เป็นไม่เยอะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เลาะออก เนี่ยค่ะ ใช้ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ถ้าไม่เยอะนะคะ อันนี้หมายเหตุว่าถ้าไม่เยอะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เขาก็จะไม่กระโดดนะคะ วิธีแก้ไขจากที่กระโดดนะคะ กระดาษอ่อนๆค่ะ ไม่ต้องกระดาษแข็งนะคะ เคล็ดลับ <laughs> เนี่ยค่ะ แก้จากกระโดดเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เลาะออกเนี่ยค่ะ ก็จะเย็บติด เห็นไหมคะ ไม่กระโดดเลย ไม่มีช่องว่างเลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะแต่ถ้าเยอะไปก็เรียกช่างนั่นแหละค่ะแต่ถ้า เรานานๆเราเจอทีนึงก็แก้ไขแบบนี้นะคะเพราะว่า ผ้าอื่นเขาไม่กระโดดอะค่ะแต่ผ้านี้เขากระโดดอะไรประมาณนี้ค่ะ คือแก้ไขเฉพาะหน้าเคล็ดลับของช่างซ่าที่ใช้นะคะ ส่วนมากเขาจะเป็น พวกผ้าสปอร์ตนะคะ ผ้าสปริงผ้าลื่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะแล้วก็ล้าออกอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ถ้าเจอผ้ากระโดดส่วนมากเขาจะเป็น ผ้าพวกสปอร์ตอย่างนี้นะคะที่เขาจะตะเข็บเขาจะ ดุ้งหรืออะไรอ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากผ้าที่จะดุ้งนะคะก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมล่ะคะวิธีแก้ไขถ้าไม่เยอะนะคะถ้าไม่เยอะ และอีกอย่างหนึ่ง ผ้า ที่แบบเป็นใส่ยางยืดที่ใส่ยางยืดอะค่ะแล้วก็ ใส่ยางยืดแล้วทีนี้เวลาเราสวมขึ้นนะคะสวมขึ้นแล้วทีนี้มันแน่นสะโพกติดสะโพกลูกค้านะคะเราอย่าไปเสริมผ้านะคะ ถ้าสมมุติว่า ยางยืดติดแน่นสะโพกเขามีเนื้อผ้าน้อยกว่าสะโพกเวลาเขาขึ้นใส่อะค่ะ เขาเรียกว่ามันแน่นนะคะแน่นแน่น ขึ้นติดที่สะโพกแล้วมันขึ้นยากทีนี้ให้เราแก้ไขถ้าเข้ามานะคะให้วัดเอวเขาให้วัดเอวลูกค้านะคะ วัดเอวแล้วก็ติดซิปนะคะแล้วก็ใส่ยางยืดกระชับเอวของเขาสมมติว่า เขาใส่ยางยืดเวลายางยืดมาอย่างเงี้ยเอวอาจจะ35 36นะคะแต่ที่จริงน้องเขาเอว24 25อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าที่เขาใส่ ยางเนี่ยมันจะเป็นเนื้อผ้ากองๆอยู่ข้างล่างแล้วมันค่าย่นนะคะเคยเห็นไหมคะผ้าที่ใส่ยางยืดแล้วทีนี้ดึงขึ้นสะโพกไม่รอดนะคะหรือว่าแน่นไปอะไรเงี้ยถ้ามาแก้ไข ยางยืดนะคะให้เรากระชับยางยืดเท่าเอวลูกค้าแล้วก็ติดซิปข้างๆเลยนะคะไม่ต้องไปขยายเนื้อผ้าเพื่อจะ ให้ลูกค้าเรา สวมขึ้นง่ายอะไรประมาณนี้มันจะเหมือนเพิ่มความพองและก็ แก้ไขที่ไม่ค่อยกับผ้าไม่ค่อยกระชับนะคะมันก็เหมือนใส่ยางยืดแล้วพองไปใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะให้ใส่ยางยืดกระชับเอวลูกค้านั่นแหละแต่ติดซิปให้ลูกค้านะคะจะซิปซ่อนซิปธรรมดาก็ใส่ให้ลูกค้านั่นแหละค่ะวิธีแก้ไข เอวยางยืดที่ติดสะโพกที่ขึ้นไม่รอดอะไรประมาณนี้นะคะเคล็ดลับนะคะขอบคุณมากมายค่ะ